สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเมษาเช่นเคยค่ะ และที่นี่ ETON Trick ค่ะ ในช่วงฤดูฝนแบบนี้หรือสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ค่ะ เราเจอปัญหาที่เจอบนท้องถนนกันบ่อยมากนั่นก็คือน้ำท่วมขังบนท้องถนนค่ะ เมื่อคุณขับรถลุยน้ำท่วมค่ะ คุณจะเจอกับปัญหาเหล่านี้นะคะ น้ำอาจซึมเข้าระบบเกียร์ค่ะ คาลิปเปอร์เบรกเป็นสนิม เบรกติด ผ้าเบรกหลุดล่อน ลูกปืนล้อมีเสียงดัง น้ำอาจซึมเข้าห้องโดยสารค่ะ หรือว่ามีขยะหรือสิ่งแปลกปลอมติดใต้ท้องรถค่ะ ซึ่งการนำรถเข้าตรวจเช็คหลังจากลุยน้ำท่วมถือว่าเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ค่ะ และช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ หรือว่าสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้นะคะ ETON GROUP ของเราค่ะ มีแคมเปญพิเศษสำหรับการ service รถหลังจากลุยน้ำท่วมมาค่ะ พร้อมบริการทำความสะอาดเบื้องต้นค่ะ ในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท จากปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในแพ็กเกจนี้ค่ะ เราตรวจเช็คสภาพรถยนต์หลังลุยน้ำท่วมค่ะ พร้อมทำความสะอาดให้เบื้องต้นให้กับรถของท่านยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ อันดับแรกค่ะ ตรวจเช็คน้ำมันเกียร์ค่ะ ช่างจะทำการถอดน็อตเช็คน้ำมันเกียร์ออกมานะคะ เพื่อตรวจสอบว่ามีน้ำเข้าไปในระบบเกียร์หรือไม่ พร้อมกับทำการฟอกทำความสะอาดเกียร์ค่ะ สองค่ะ ตรวจเช็คสภาพผ้าเบรก สลักคาลิปเปอร์ และลูกสูบเบรกค่ะ ช่างจะทำการถอดล้อชุดเบรกออกมาตรวจเช็คสภาพความหนาของผ้าเบรกว่ามีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมทำความสะอาดผ้าเบรก และแนะนำระยะที่ควรเปลี่ยนผ้าเบรกให้ด้วย ช่างจะตรวจเช็คสลักคาลิปเปอร์เบรกทั้งด้านบนและด้านล่างของคาลิปเปอร์เบรกว่ามีสนิมติดหรือมีอาการเบรกติดหรือไม่ พร้อมทำความสะอาดสลักคาลิปเปอร์เบรกด้วยจาระบี ตรวจเช็คลูกสูบเบรกโดยช่างจะตรวจเช็คสภาพของยางกันฝุ่นลูกสูบเบรกว่ามีรอยฉีกขาดหรือลูกสูบเกิดสนิมหรือไม่ สาม ตรวจเช็คลูกปืนล้อ ช่างจะถอดล้อทั้งล้อหน้าและล้อหลังออกมาตรวจเช็คเม็ดลูกปืนและร่องลูกปืน ออกมาหมุนดูเพื่อตรวจหาเสียงและความผิดปกติ สี่ ตรวจเช็คภายในห้องโดยสาร ช่างจะทำการตรวจเช็คภายในห้องโดยสารของคุณว่ามีน้ำซึมเข้าไปหรือไม่ พร้อมดูดฝุ่นทำความสะอาดทั้งภายในและภายนอกรถ ห้า ตรวจเช็คสิ่งสกปรกใต้ท้องรถ ทำการตรวจเช็คตามซอกตามมุมใต้ท้องรถว่ามีขยะหรือพลาสติก มีเศษไม้หรือสิ่งไม่พึงประสงค์ติดอยู่หรือไม่ พร้อมฉีดพ่นดูดฝุ่นทำความสะอาดใต้ท้องรถ หก ตรวจเช็คสภาพยาง ทำการตรวจเช็คสภาพยางรถยนต์โดยเช็ครอยแตกของยาง เช็คดอกยาง การแตกลายงาของยาง ว่ายังคงอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้หรือไม่ พร้อมแนะนำระยะต่อไปที่ควรเปลี่ยนยาง เจ็ด ตรวจเช็คยางปัดน้ำฝน โดยช่างจะตรวจเช็คที่ยางปัดน้ำฝนว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่ ยางเกิดสะดุดไม่เรียบ หรือมีความแข็งตัว แสดงว่ายางปัดน้ำฝนเสื่อมสภาพ ช่างจะแนะนำให้เปลี่ยนยางใหม่ เพื่อพร้อมใช้งาน และไม่เกิดอันตรายในช่วงหน้าฝนแบบนี้ค่ะ
และทั้งหมดนี้ค่ะในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ จากปกติ หนึ่งพันแปดร้อย บาท พร้อมรับส่วนลดอื่นๆสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะรถทุกคันที่เข้ารับบริการยังจะได้รับบริการฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกคันที่เข้ารับบริการที่ ETON GROUP นะคะ หากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ในเรื่องอื่นๆนะคะ คุณสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ฟรีค่ะ หรือให้เราดูแลรถยนต์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุง ตรวจเช็คระยะนะคะ เช็คระบบต่างๆ หรือซ่อมสีและตัวถังค่ะ ติดต่อให้เราดูแลรถของคุณได้ค่ะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 ต่อ หนึ่งสองศูนย์ ค่ะ หรือที่เบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ แปด สี่ หก หก สอง ค่ะอีตันให้บริการครบจบที่เดียวในเรื่องรถยนต์ค่ะ ให้บริการโดยช่างผู้ชำนาญการที่ดูแลมาแล้วกว่า หนึ่งแสน รายการค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าเราจะดูแลรถยนต์ของคุณเหมือนคนในครอบครัวค่ะ อีตันปรับเวลาการให้บริการค่ะ ทั้งในส่วนโชว์รูมขายและศูนย์บริการในสาขากรุงเทพนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าที่เข้าใช้บริการค่ะ ในส่วนของโชว์รูมขายค่ะ สาขาศรีนครินทร์และสาขารัชดา เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที จนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ และในส่วนของศูนย์บริการสาขาศรีนครินทร์ค่ะ ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทย อีตัน Family Care ค่ะ คุณสามารถเรียกใช้บริการได้เลยนะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า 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 แปด กดศูนย์ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามข่าวสารทางช่องทางออนไลน์ของ ETON GROUP ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube ไลน์ นะคะ search ได้เลยค่ะ ETON GROUP ค่ะ และ อี พี หน้าค่ะ ETON Trick จะมีอะไรดีๆมาฝาก รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ